สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมีน วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ จะมาดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ ราหูย้ายทับลัคนาราศีมีนแล้วนะคะ แล้วก็ในระวังก็เป็นเกษตรบดีด้วยนะคะ ซึ่งราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ ซึ่งคนลัคนาราศีมีนบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งมาจากวินาศด้วยบางคนก็อาจจะมีการโยกย้ายนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามานะคะ มารุมเร้านะคะ ซึ่งคนมีนเนี่ย คุณมีนเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสบดีอยู่เรือนการเงินด้วย ถ้าดาวพฤหัสบดีเนี่ยไม่ได้เป็นกาลกินีจรนะคะ คือคุณมีนเนี่ยเรื่องการเงินในเดือนนี้นะคะ เจ้าเรือนเป็นเกษตรบดี แม้ว่าจะเป็นประเรื่องการเงินก็ยังดีอยู่นะคะ แม้จะอาจจะมีการทะเลาะ เรื่องการเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าอาจจะเสีย เงินไปกับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเจ็บป่วยเจ็บไข้นะคะ ต่างๆนะคะ ซึ่ง ซึ่งหรืออาจจะเสียไปกับเรื่องความรักนะคะ จ่ายไปให้กับความรักนะคะ หรืออาจจะเสียไปกับ เกี่ยวกับหนี้สินนะคะ ที่มีอยู่นะคะ คนคนลัคนาราศีมีน ซึ่งคุณมีนเนี่ยเมื่อราหูกุมลัคนาแล้วมาจากวินาศด้วย สิบแปด เดือนนี้คุณมีนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เรื่องการเงินนะคะที่บอกเมื่อกี้นะคะ การเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่การเงินก็ยังได้มาอยู่นะคะ ถ้าพฤหัสไม่ใช่กาลากินีจรนะคะ ซึ่ง อาจจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ ซึ่งดาวซึ่ง ซึ่งคนลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะคะ ถ้าดาวพฤหัส ไม่ได้เป็นกาลกินีจรที่บอกนะคะ การงานก็ยังไปได้อยู่ ผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนอยู่นะคะ ซึ่งมันก็จะไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเป็นกาลกินีจรเนี่ย ปัญหาผู้ใหญ่มีปัญหากับผู้ใหญ่ มีปัญหาในที่ทำงานนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องปัญหาต่างๆในที่ทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะมี ใน เมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าการเจ็บป่วยนะคะ หรือมีการทะเลาะวิวาทกับคู่อริคู่สิน ทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ในที่ทำงานนะคะ หรือมีความความรักที่เก็บซ่อนไว้อาจจะโดนเปิดเผยนะคะ ซึ่งอาจจะมีปัญหาความรักเข้ามานะคะ ในเดือนนี้นะคะ ดาวเกตนะคะ ดาวเกตย้ายเข้านะคะ ในเดือนพฤษภานะคะ ก็ยังมีเซนแรงอยู่นะคะ ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ถึงลัคนาราศีมีน ถึงราหูด้วยนะคะ ซึ่ง เซนก็อาจจะ เกี่ยวกับความวุ่นวายต่างๆก็อาจจะมีมากขึ้นนะคะเพราะมันถึงกันนะคะเซนก็ยังมีอยู่นะคะก็ยังแรงอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักคู่ครองกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวดาวศุกร์นะคะมันจะย้ายเข้าเรือนปัตตนินะคะในวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือราศีกันนะคะช่วงต้นเดือนนะคะซึ่งดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนการเงิน ในนวางนะคะซึ่งดาวซึ่ง ปัญหาต่างๆของดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ดาวศุกร์ ขอโทษทีดาวศุกร์แรงลัคนานะคะแต่ว่ามันแรงกับดาวราหูนะคะมันอยู่กับดาวราหูความรักต่างๆเนี่ยนะคะ อาจจะมีการลุ่มหลงแต่ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนมรณะและก็เจ้าเรือนสาชะนะคะอาจจะมีคนต่างชาติต่างภาษาหรือเพื่อนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาหรือเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างแดนเข้ามานะคะเข้ามาสานความสำคัญด้วยและอาจจะเกิดความลุ่มหลงตรงนั้นนะคะ ในบางรายนะคะ ในบางรายนะคะ ถ้าราหูเป็นกาลกินีจรแรงดาวศุกร์นะคะให้ระวังเรื่องความรักนะคะเรื่อง อาจจะมีการ เรื่องความรักและก็ความเจ็บป่วยด้วยนะคะซึ่งอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ เมื่อกี้การงานเราก็พูดถึงไปแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยววันที่คนลัคนาราศีมีนควรระวังนะคะคือวันที่หกวันที่เจ็ดนะคะวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองนะคะวันที่ยี่สิบและก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาเสริมอีกสักหน่อยนะคะเรามาดูเรื่องนะคะเจ้าเรือนพันธุเป็นดาว พุธนะคะ แต่ก็จะมาเข้าเรือนสุภะนะคะให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทมีปากเสียงนะคะกับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงด้วยซ้ำนะคะ หรืออาจจะมีลักษณะ ห้าวๆหน่อยนะคะซึ่งมีเกณฑ์ เรื่องการทะเลาะวิวาทนะคะด้วยปากเสียงนะคะมีปากเสียงมี มีปากเสียงกันนะคะอาจจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะที่เข้ามาจุนเจือครอบครัวไม่ อาจจะเป็นเรื่องการเงินที่บอกนะคะที่เข้ามานะคะแล้วก็เรื่องการเงินในการใช้จ่ายค่าเจ็บป่วยหรือการเดินทางต่างๆนะคะ วันนี้ของคนลัคนาราศีมีนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ